ติดอีกแล้ว มันจะมีตัวนะครับ ดิ้นละ ดิ้นละ ดูครับ ดู ดู นี่ เอาแล้ว บิดไปแล้วหลายครั้งนะครับ พอกินแล้วไม่จ่าย เอ้ย สวัสดีครับ เช้าวันที่ 6 ตุลาคมนะครับ พฤศจิกายนนะครับ พูดผิดนะครับ มายามใส่กบเก่าครับ ซื้อไว้ น่ารักผู้ดาว ได้อยู่บ่ ไปดูไปยามดู ค่อยมาแต่ยามเงี้ยงแน่นอน สิเหลือดีมาอันอยู่บ่ น้อยตัวนี้ ผู้ใดให้ยามสักหลังอยู่บ่ มาดู มายามดู เดี๋ยวถ่ายคลิปเด้อ นะครับ หลังนี้ได้กบมาตัวหนึ่งเด้อ <coughs> เช้าครับ บรรยากาศดีๆ เลย เรามาเก็บของกำลังนี้ เบื้องหลังนี้ครับ ถืกอีกแล้ว ถืกอีกแล้ว เห็นไหมครับนี่ มีตัว มีตัว กบน้อยตัวนึง กบน้อยอีกแล้ว มายามอยู่ห้วยครับ หลังอยู่ห้วย นี่คือมีคือดอก หลายซะเหลือเกิน โอ้ย มีอินซิมอยู่ แต่มีคือดอก แต่ยี่เองลงนี่นะครับนี่ เองลงน้ำนี่เลย เป็นคนนี้ โอ้ย ก็นึกว่าละถือเอ็ดเองคือแท้ ครับ นี่ก็กบน้อยตัวหนึ่ง มา ครับ นี่ก็กบน้อยตัวหนึ่งครับ ไม่เกี่ยง พอได้โหลดไก่แล้วครับ ซุมนี้ ยังน้อยอยู่ ใส่กระเพาะป่นนี่แหละครับ ป่นแซ่บ เอาปลาก่อนนะครับ นะครับ ได้ละสองตัวครับ ไปดูกันต่อครับว่าเฮาได้อีกสักตัว หลังนี้ครับ มันจะมีตัวนะครับ ดิ้นละ ดิ้นละ มีตัวนะครับเนี่ย เรากบดิ้นนะครับ กบน้อยตัวหนึ่ง แล้วกบมีตัวนะครับ เป็นแบบนี้มันก็จะดิ้นนะครับ <coughs> กบดิ้นเพราะมีตัวนะครับ ไปดูกันเลยครับ กบก็ไซส์นี่แหละครับ มันไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ไซส์ป่นนะครับ กบก็ ไม่ยอมลงนะครับ พอเราได้กบแล้วก็เอาปลามาใส่นะครับ กบของเรา นะ ไปต่อครับ มาหลังนี้ครับ อันนี้ก็ไม่คาดหวังนะ เพราะว่ามันเคยโดนแล้ว เราก็ไม่ได้หวังอะไร อ้าว เอาแล้ว เอาแล้วพี่เบ้า ดูครับ ดู ดู นี่ เอาแล้วนะครับนี่ มันเคยโดนแล้ว ผมคงไม่ได้คาดหวัง ตัวที่แล้วก็ไซส์เท่านี้แหละครับ ตัวที่แล้วก็ เดี๋ยว การครับ ใช้ประมาณนี้ครับ ตัวที่แล้วก็ ลงมาแล้วครับ ตัวนี้จับอย่างง่ายดายครับ ได้สี่ตัวแล้วครับ นานอยู่นะ สี่ตัวแล้วครับ จับอย่างง่ายดายครับ ตัวนี้แจ๋วครับ พี่เบ้า ยังไม่รู้ว่าพี่เบ้าครับ พี่เบ้าก็ได้ครับ ถ้าได้ตัวใหญ่ขอดสามครั้งนะครับนี่ ไปต่อกันเลยครับ มาหลังต่อไปครับ หลังนี้เงียบ ไม่มีอาการเลย เงียบมากนะครับ อาการก็ไม่มี อ่ะ แล้วก็ได้กบไซส์ยกน้อยหนึ่งตัวครับ ไม่น้อยนะ ใหญ่อยู่ <laughs> กบไซส์สวยๆนะครับนี่ กบไซส์สวยๆ ตัวที่ห้านะครับ ตัวที่ห้านะ ตัวนี้ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ จบเกมครับ ตอนนี้รู้สึกจะได้1 โลนะครับ ได้1 โลแล้วรู้สึกนะครับ ความรู้สึกนะ เอาไปต่อครับ ไปตัวหลังต่อไป เอาไว้นี่ก่อนครับ มาหลังนี้ครับ มาหลังนี้ หลังนี้ไม่มีอาการเลย นะครับ หลังนี้เป็นหลังที่ โดน บิดไปแล้วหลายครั้งนะครับ พอกินแล้วไม่จ่าย เอ้ย มีกบน้อยตัวหนึ่งครับเห็นไหมนี่ ตัวนี้จะใส่ปลาเข็งเยอะหน่อยนะครับ พอโดนบิด แต่คนละตัวครับ ตัวนี้ไม่ใช่ นะ ตัวนี้ไม่ใช่แน่นอนครับ ที่เป็นพี่เบ้า ที่ผมโดนไปนะครับ เพราะพี่เบ้ามันใหญ่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับ จ่ายครับแดดออกแล้ว ออกแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ มันมาเลยครับ ที่ทำนี้ก็คือแบบว่า มันจะอันนี้ครับ มันจะ ออกนะครับ ก็เลยโชว์ตัวหนึ่งนะครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ นะครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศเช้าๆครับ อยู่ทุ่งนานะครับ เราก็ซื้อใส่กบ วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ได้ กบมาประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เรียกว่าหกโตครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ กบนานะครับ ใส่ 13 หลาเนี่ยครบหกโตนะครับ ได้แน่ไม่ได้แน่ก็มีว่าเดียวละเนาะ คลิปนี้ก็ถือว่าหมานพอสมควรนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ นี่ผลงานนะ กบนะครับ ก็ถือว่าล้างแค้นได้นะครับ แต่เก่าซื้อเทื่อละโตสองโตนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ว่าเราไปหากินบ่เหลือนะครับ นี่ เบิ่งมุมมองแบบนี้ซะก่อนครับ ว่ามันยากถือกล้องเนาะ เฮาก็ถือหลายอันหลายแนวนะครับ ครับผม เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ <coughs> ประมาณโลครับ โล ไม่ขาดครับ บก